แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็น ผ้าคลุมไหล่นะคะ มาทำเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อคละนะคะนั่นเองนะคะก็แล้วก็เป็นการนำผ้าถุงนะคะมาพันนะคะ แล้วก็มาใส่เป็นการนุ่งนะเป็นการประยุกต์ใช้นะคะในหลาย ๆ แบบนะคะนี่ก็จะมีการประยุกต์ใช้ผ้าไทยนะคะ เป็นการใช้ผ้าไทยให้คุ้มค่านะคะใน ทุกๆโอกาสนะคะเพราะผ้าไทยเราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ประยุกต์ใช้นะ จะเป็นการมัดเป็นการใส่เป็นโจงกระเบนอะไรยังไงก็ได้นะคะ ในส่วนของผ้าถุงของเรานะคะ
ครับคู่ต่อไป จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ นายพันธการรัตนา นางสาวพัชราพรพิมพ์รอนะครับ
มาในชุดผ้ามัดย้อมจากเปลือกไม้มะดันป่านะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์และเป็นงานอาชีพนะคะ ค่ะและตอนนี้เราก็สามารถนะคะท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถรับชมนะคะ ในส่วนของการเดินแบบนะคะผ่านทางไลฟ์สดนะคะในช่อง Timeline
ภาพนิว
อ๋อ Time News นะคะ Time News นะคะเวลาข่าวเวลาคนนะคะ
เวลาข่าวเวลาคุณนะครับ
ใช่ซึ่งเราก็
ถ่ายทอดสดไลฟ์สดในตอนนี้อยู่นะครับ
ใช่นะสำหรับใครที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะ หรือกำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็อย่างคนยังเยอะอยู่นะที่จอดรถก็หาลำบากหน่อยนะก็สามารถรับชมได้นะคะทางการไลฟ์สดของเราด้วยนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะจากชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษค่ะนายอภิชาติจันเทวานะคะ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเลขานุการชมรมผู้นำอชจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
มาในชุดผ้าไทยสีลำดวนนะครับ สีลำดวน สีเหลืองนวลนะครับ สีเหลืองนวลสีลำดวน ใส่แล้วจะทำให้มีความหอมนะครับ
ความหอมแล้วก็สีนะคะเป็นสีที่ออกสีเหลืองนวลนะซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใส่แล้วนะคะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในส่วนของหน้าที่การงาน แล้วก็ในส่วนของการประกอบการต่างๆนะคะนี่ก็คือในส่วนของผ้ากีลำดวนนะคะ ทางท่านกรรมการตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นนะคะ ชมกันใหญ่นะคะเราจะให้คณะกรรมการนี้หนักใจจริงๆเลยนะคะวันนี้แต่ละชุด
ครับผม ทั้งการออกแบบนะครับทั้งเสื้อทั้งผ้าทั้งการสวมใส่นะครับทั้งการแต่งกายสวยมากนะครับ สมที่เป็นผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ